กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบ้อสุขุสุขคนเนาะบ่ว่าจะเป็นฝั่งลาวฝั่งไทยต่างประเทศกะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอ่ะ สาวพวง สาวลาวคือเก่าเนาะอ่ะโดยทางสาวพวงกะได้เดินทางมาหาทางน้องแพทย์เพิ่นพ่อพี่น้องเลยอ่ะทางสาวพวงกะบ่ได้อ่ามาหาทางน้องเพิ่นโดนแล้วเนาะก็ถือโอกาสครั้งนี้มาหาน้องเพิ่นเลยเนาะอ่ะเป็นอะไรเฮากะไปโอ้ไปร่วมกับน้องเพิ่นเลยเนาะไป
เออน้องแพทย์
สบายด
โดยสบายดี
โดยสบายีดี
เนาะอืมถึงเราก็ได้มาอ่าหาน้องแพทย์อีกเทื่อหนึงเนาะ
แมน
แม่น
ก็มาถึงเฮือนถึงซานเพิ่นเลย หลังจากที่ว่าบ่เคยเห็นจักเทื่อเนาะ
โดยน้องแพะ
แม่
แม่น
ทางสะพวงกับบ่เคยมาเฮือนเพิ่นจ้าเทื่อ
สะดวกกลับมาครั้งแรกเหมือนกันเนาะ
แม่นแม่น
แม่นแม่นแม่น
มาทั้งน้องเพิ่นนี่แหละ
โดย
เฮือนน้องเพิ่นก็ผู้ใดใกล้ทุ่งไร่ทุ่งนาใกล้ห้วยห้องพี่เนาะ
แม่นแปะทงไห้ทงนาเนาะ
แม่นโอ้คันนาเจ้านี่
บรรยากาศดีเนาะ
อยู่ในนี่คือสิดีเลยเนาะเนาะคันนาเจ้าอยู่ในนี่หั้นนะอันนี้ได้แต่เฮือนแคมนาเนาะหากบ่เป็นนาเฮานาเพิ่น
แม่น แม่น
นาเฮาอยู่พู้เดียวดงพู้นแหละนาเฮา
อ่านาเพิ่นเพิ่
อ๋อถือว่า
น่ะไปไปก็
นอยู่ดง
ไกลเนาะแม่น
ไกล
โดยน้องกินข้าวกับหยังเนาะมื้อนี้กินข้าวเช้าแล้วบ่
เฮายังบ่ได้กิน
ยังบ่ได้กินข้าวเช้า
อ่า
โดย
อืมลดหุ่นบ่
เรายังยังบ่ว่างเวียกหั้นน่ะเนาะ
อืมโดยโดยโดย
เฮ็ดจั่งใดมื้อเช้านี่ตำสาดบ่
แม่นเราตำสาก
อืมได้จักพื้นแล้วมื้อนี้
น่ะ
หาก็ได้ผืนหนึ่งได้เช้า
หาก็ได้พื้นหนึ่ง
ในพื้นเนื้อถือว่าไวได้เนาะ
แม่นถือว่าสมควรเติบ
แม่น
อาอันนี้ให้เป็นเรือนชานของน้องบ่น้องหล่ะ
โดยอันนี้เรือนเรา
อืมเบิ่งเบิ่งพ่อแม่พี่น้องใช้พ่อแม่พี่น้องเพิ่นเบิ่งก่อน
นี่ก็สิแม่นเฮือนของน้องแฟดเพิ่นเนาะ
น้องแพทย์น้องแพทย์เพิ่นเนาะ
ห้องน้ำก็บ่มี
อ
อืมแม่นืบ่ห้องน้ำน้องก็บ่มี
ม
ห้องน้ำยังบ่มี
แม่นเอื้อยเข้ามาคือบ่เห็นห้องน้ำว่ะโอ้ห้องน้ำเพิ่นก็
เวลาขอโทษเนาะเวลาน้องปวดหนักหยังก็ต้องไปป่าได้เนาะ
โดย
แล่นลงห้วยพุ่นแหล้วเนาะสิฮอด
แม่
แล่ลงทงนา
มีแต่มันใกล้ห้วยเด้กะใกล้กับบ่ใกล้ปานใดเนาะพุ่นน่ะ
บ่น่าดีแต่ว่าอันหยังเพื่อนเราอ่าใกล้อันแบบแคมป์ตรงไร่ทงนาแหล้วเนาะ
แม่นๆก็ดีตัวนั้นแหละ
แม่น แม่น
แต่มันก็บ่คักปานใดเนาะเนาะยามหนาวในกลางค่ำกลางคืนแน่
โดยเนาะ
แบบแถวนี้มันก็เสียวแหละกลางคืนน่ะ
แม
แม่นดีเจ้าน้องล่ะอู้ยใส่พ่อแม่พี่น้อง
่น อ๋อสังกะสีก็เนาะเป็นพี่น้องเอ้ยขอโทษขออภัยนำหลายๆ
แล้วก็สิลงมาใส่ได้เลย
อันนี้น่ะอันมันเป็นจังไดเนาะคือเป็นคือไตแนวนี้นะ
เนาะ
ไต่แล้วนี่น่ะแบบเราไต่เฮ็ดไต่ไปเรือนครัวน่ะ
อ๋อ มัน มันอยู่ห่างกันเด้เนาะ
โดย
พ่อแม่พี่น้องเอ้ยขึ้นทางนี้เนาะแล้วก็ซอดพี่แล้วก็ลงพี่ขึ้นพี่พี่เลยโอ้ไอเดียเพิ่นก็เฮ็ดคักเนาะระวังตกเด้อน้องหล่ะเด้อ
เออขึ้นทางนี้แล้วก็สอดพี่ไปสอดพี่ โดย
เฮือนเพิ่นน่ะเออทางเอื้อยก็บ่เคยเห็นเฮือนชาติจักเทื่อก็พี่น่ะบรรยากาศเบิ่งให้พ่อแม่เพิ่นเบิ่งก่อนห้องน้ำห้องใน
โดยน้องเปิดใจอันคุยนั่นนะครับอายุได้จักเท่าไหร่ครับอายุ
เป็นอายุก็สามสิบหรือว่าสี่สิบนี่ก็ได้
อ๋อสามสิบขึ้นไป
โดย
อ๋อโดยทั้งน้องเพิ่นก็ครับอ่ายังอายุสามสิบขึ้นไปเนาะสี่สิบ
สามสิบ
โดย
ขึ้นไปบ่
ห้าสิบ
สามสิบ
สามสิบ
หกสิบก็คุยกันเบิ่งก่อนแหละ
แม่นเนาะเราต้อง
โอ้เจ้าสิห้ามได้บ่น้องล่ะ
เราก็คุยเบิ่งก่อนเนาะ
แม่เราก็ต้องคุยดูใจกันเบิ่งก่อนเนาะ
โดย
เออเอ
อถ้าว่า4-50ก็ยังเพิ่นเบิ่งแยงเราได้ก็จั่งว่าเนาะน้องเนาะ
แม่น
เนาะโดย
แม่นแม่นทางน้องเพิ่นก็เปิดใจหาคนคุยเลยเนาะอ่าหนุ่มๆคนใดก็ด่วนๆเด้อทางน้องเพิ่นก็ขอโทษเด้ออันอายุน้องเท่าไหร่แล้ว
สิบแปด
สิบแปดปีอ๋อกำลังเป็นสาวสาวอ้อๆ
กำลังเป็นสาวอะนะ
แม่นทางน้องก็งามแหมเนาะเปิดหาคนคุย
อ่า สมมุติว่าทางน้องสิเอาอ่าอายุหลายก็เป็นไปบ่ได้นะ เพราะว่าทางน้องก็ยังเฮ็ดไร่
แม่น
เราก็ยัง
เฮ็ดนาเนาะ
เฮ็ดนา
อายุก็ยังบ่สูง
แม่น
แม่น
อะ
เราก็ต้องดูใจกันก่อนแม่นๆๆ
เพิ่นก็หาคนมาดูแลเนาะสบายนั่นก็ เพิ่นก็เอาสามสิบสี่สิบเนี่ยเนาะ
โดย
โดยทางน้องเพิ่นก็อายุก็สิบแปดปีว่า
แบบจั่งใดน้องคือแบบว่าอ่ามีอ่าทางผู้ผู้ใหญ่หรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเนาะก็คือทางเพิ่นอยู่ถ้าเพิ่นอยากให้ไปอยู่นำแบบพังไทยนำแบบซั้นน้องก็สิไปนำเพิ่นบ่
อันนี้เราก็บ่รู้แหล้ว พ่อแม่เพิ่นก็อยู่สองคนน่ะอ้ายก็ส่ำเอาเมียไปก็เพิ่นก็ต้องมาอยู่เรือนเมียเพิ่นน่ะ
อ๋อ
ว่าง่ายๆก็เราก็
อ๋อ
โดย
ต้องศึกษาดูใจกันก่อนเนาะว่าเรา
แม่นแม่น
เพราะอี
โดย
สิไปอยู่นำเพิ่นได้หรือบ่แบบนี้เนาะ
อ่า
แม่น
บางเทื่อเราไปก็ไปๆมาๆเนาะ
แม่น
อ่าเพราะอีกอย่างน้องเพิ่นก็เป็นหยังลูกสาวหล้าแม่นบ่เสมย
แม่น
ลูกสาวหล่าติ
อ่า
ว่า
อ๋อคือว่าแหละเนาะอยู่นำแม่เนาะแม่นคือ
ลูกสาวหล้าแม่
โดย
เฮาสิไปก็ก็
แม่น แม่ทางนี้เนาะ
ทางแม่ทางนี้ก็คะนิ่งเนาะเฮา
แม่นแม่น
โดย
ก็ต้อง
แม่นแม่น
เบิ่งไปก่อนเนาะ
โดย
โดย
อืมในมื้อนี้ก็ทางแม่น้องก็เข้ามาเฮ็ดเรือน
แม่น เพิ่นเข้ามาเฮ็ดเรือน
อืมแล้วเพิ่นก็สิต่อออกมาห้องหนึ่งบ่
แต่เก่าน่ะอยู่นาบ่
เออ เพิ่นสิต่อออกห้องหนึ่ง
โดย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 โอ
คือแต่เทื่อไอ้น้อง้เพิ่นน่ะอยู่อัน อยู่แต่อันไร่แต่นาเนาะในมื้อนี้เพิ่นก็เข้ามาคือปีหนึ่งเข้ามารับช่องทำเทื่อนี่เนาะแม่เจ้านี่เนาะ
แม่น
บ่ค่อยเห็นหน้าตาเพิ่นเดะแม่เจ้านี่ก็ได้คิดว่าคนอยู่ไสมาแล้วเอ้ยคนในบ้านเองก็บ่จักของเพิ่นเจ้า ชื่อ
เพิ่นก็อยู่แต่นา
แม่นเอออันนี้ก็มีกัน
อยู่แต่ไร่แต่นาน่ะเป็นคนป่าเลย
เป็นคนป่า
แน่
อันโอ้อันนี้ก็ซ่านอีกเนาะอันนี้ก็เนาะ
แม่น เออ เออแถวนี้ก็มีแต่เรือนก่อนะเรือนเราน้อยกว่าหมู่อะเนาะ
เออก็เลยบ่มาคันลงมาก็คือสิหนาวเลยเนาะเจ้าไปนอนได้บ่เนี่ยไอ้ก็คือเจ้านอนจะนอนจ้ะซะก็คือจะมานี่
โดย เราก็นอนอยู่เรือน
เมื่อคืนเจ้าก็นอนนี่บ่
แม่น
อ้าว
อ้าว
นอนนอนกับไผ
พ่อก็นอนหั้นอ้ายก็นอนอยู่ห้อง้เราก็มานอนแจนี่นะ
โอ
โอ้เอาแม่นอนนะ
แม่บ่ได้นอนนา
แม่นอนใช่จ้ะ
เพิ่นก็นอนอยู่แต่เก่าเพิ่นก็นอนนา
เมื่อคืนนี่แม่เจ้าก็มาพี่คืนนี่กะ
อ๋อปกตินะทางแม่เพิ่นน่ะนอน
โดย
นอนนา
นอนนา
แล้วก็สิมีสร้างมาเฮ็ดอีสังซะเมยอ่ะ
ไป
เฮ็ดคือ
สร้างมาเฮ็ดเรือน
เฮ็
เฮ็
แล้วเพิ่
ดเรือน
ดเฮือนทั้ง
นก็เลยเข้ามานอน
โอ้เพิ่นก็
พ่อแม่เพิ่นก็เข้ามานอน
เรือนแหละ
เอ
เฮือนอ๋อโดยโดยโดย
อทางเพิ่นก็เลยเข้ามานอนบ้านเมื่อคืนนี่
โดย โดย
โดย
อืมแม่นแม่นแม่น
แต่เก่าน่ะแม่นอนนาน้องก็นอนเฮือนผู้เดียวบ่
แม่นแม่น แม่น
โดย
โดยบัดนี้สร้างมาเฮ็ดเฮือนหยังทั้งแม่เพิ่นก็มานอนเฮือนเนาะ
โดย
เพิ่นมันยังเนาะเออ
มา
โดยโดยโดยเฮือนน้องเพิ่นก็ถือว่าเป็นเจ้าของว่ะสองห้องเนาะ
โดยโดย สองสองห้องได้เสมอ
เฮือนสองห้องเนาะ
โดย
สองห้องโล่งๆว่าซั่นซะ
แม่นแม่น
เฮือนเพิ่นก็บ่ได้มีเพิ่นอันบ่มีแบบบ่มีบ่ได้สู่นอนเนาะมันก็เลยเป็นแบบว่าอยากอันชุกโทรมเลยเนาะ
แม่นแม่น แม่น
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 อีกอย่างแล้วก็นอนแต่ไร่แต่นาว่าซั่นซะเนาะ
ป้าน้องคือจังกล้าเที่ยวแต่น้องละอันนี้ค่ะทางอันชานอันนี้เนาะเป็นตาย้าน
แม่น
ย้านเด้เนาะ
มันหักทับ
แบบคือ
เออเซียน
ยามฝน
ยัง
แหน่
มาหั้นนะ
คือครัวใต้ขวมห้วยนี่
หั้นนะ
เพิ่นเชียร์เรียบร้อยแล้วเพิ่นว่าบ่ย้านหยังเพิ่นว่า
ก็ระวังแน่ได้เฮ้ย
เนาะ
ตกลงนี่ก็เจ็บได้เติบเลย
โอ้ถือว่าสูงแต่ได้นี่กันเนาะ
แม่นแม่น
แม่นเป็นเม็ดหนึ่งพุ่นเด้นี่อืมทางน้องเว้าหลักๆก็คืออ่าห้องน้ำก็บ่มีเนาะแต่ว่าทางใดเรานี่มีนั่นล่ะเนาะ
โดย มีทางใด
ก็คันเป็นไปได้ก็อยากก่อเรือนอยากอยากก่อบ่เรือนนี่ก็
อยากก่อเรือนแล้วก็อยากได้ห้องน้ำ
แม่มันสบายเนาะแนวสะดวกสบาย
เว้าง่ายๆก็ เว้าง่ายๆก็เรามีแต่อันน่ะก่อซื่อๆเนาะเพราะว่าเพิ่นก็มีเบิดแล้วเด้อันนี้ทางเทิงน่ะเนาะ
โดย โดย
เรามีแต่ก่อขึ้นไปนี่
แล้วเราก็อยากปูขี้ดินหาเฮ็ดขี้ดินมาใส่ให้มันสูงมันนูนน่ะ
อ๋อ
อ๋อ
บัด
แม่น
คูณขึ้น
ยามนั้นแล้วมันบวม
น้ำ
อ๋อ
อ๋อน้ำน้ำเนาะน้ำเข้ามา
อ๋ออ๋อ ทางนอกเพิ่นก็ยังบ่ได้คูณเนาะ
คันคือสิก่อเราก็ต้องยกเรือนขึ้นอีกเนาะ
คูณดิน
โดย
แม่น
ยกเรือนขึ้นอีกแล้วก็เอาขี้ดินมาถมคันซั้นน่ะคันบ่ถมนี่บ่ได้เพราะว่า
เรือนเราน่ะมันค่อย
น้ำมันท่วม
แม่นแม่นแม่น
แม่น
แม่นๆๆของเจ้าอยู่น่ะเอ้ยเห็น
แม่น เรือนน้องน่ะค่อยเนาะแม่นอยู่
น้ำก็คือสิไหลพัดไปเบิดเลยเนาะ
น้ำมันก็ลงมาแต่พู้นมันก็ต้องร่วงลงมาพี้แหละ
มัน มันค่อยเด้เสมอนี่
แม่นๆเรือนน้องเพิ่นอยู่ลุ่มพุ่นนะ
เราก็อยากให้เอาขี้ดินมาใส่สูงสูงอะ
อ๋อเลยเลย
แม่นๆแม่นความน้องเพิ่นอยู่เนาะ
คือว่าทางน้องเพิ่นก็ยังบ่ทันได้ห้องน้ำเนาะ
แม่น
โอ้ขาดห้องน้ำนี่ก็ถือว่า
หลักๆก็ทั้งน้องเพิ่นก็อยากก่อเฮือนเนาะก็อยากได้มีห้องน้ำเนาะ
โดย โดย
แนวเราใช้สะดวกสบายเนาะ
โดย
หลักๆนี่ก็ต้องเอาห้องน้ำก่อนว่าซั่นซะเนาะเพราะว่า
แม่นแม่น
ห้องน้ำ
สร้างสิมาเฮ็ดเรือนนะเราจั่งได้แบบ
แบบคืออ่าเห็นบ่คือในบ้านอื่นเขาเจ้าก็ประกาศให้เฮ็ดห้องน้ำในแต่ละบ้านให้มีห้องน้ำ
สะดวกสบายนะบัด แม่นแม่นแม่น
แบบว่าเราเป็นผู้สาวยืนอาบน้ำอยู่กลางเดินมันก็บ่คือหน่อยหนึ่ง
แม
แม่นน้องห่
แหละ
นแม่นทั้งน้องก็เว้าถูกเนาะโดยโดย
ลาเว้าถูกแม่นน้องหลาแม่นแม่น แม่น
อีกอย่างบัดนี้สองมาของเพิ่นก็อยากให้อันคือทางห้องน้ำนี่ก็เป็นสิ่งสำคัญ
เฮาก็ แม่นเป็นหลักๆเลยเนาะ
ในการขับถ่ายแม่นมันก็สำคัญหั้นแหละ
ทางน้องเพิ่นก็เป็นสาวแล้วเนาะเวลาเราอาบน้ำอิหยังบ่มันก็อยากลำบากแน่เนาะเราเป็นผู้สาวเลยเนาะ
ก็แนมหน้าแนมหลัง
ได้
แม่
ได้น้องก็ใช้ได้อยู่บ่นี่
ใช้ได้
โอ้ก็โอเคเนาะ
อืมโดยเนาะ
โดย
น้ำก็แห้งอยู่บ่น้องล่ะ
ก็แรงก็ธรรมดาน่ะ
ก็ดีแต่เพิ่นยังมีน้ำใช้เนาะ
อืม โดย
แม่น
แต่ว่าขาดแต่ห้องน้ำอย่างเดียว
หลักๆก็คือห้องน้ำแหละเนาะทางน้องเพิ่นก็เป็นสาวแล้ว
แต่ แต่ว่าข้าวน้ำจำปานี่ก็ถือว่าพออยู่พอกินเนาะ
โดย
คือทางแม่เพิ่นนั่นแหละเพิ่นก็เนาะอายุหลายแหน่บัดคือทางอันพ่อเพิ่นก็อายุหลายแหน่เนาะ
แม่น แม่น
ก็เลยว่าจักสิเฮ็ดจั่งใดลูกสาวลูกสาวเดียวแหน่
แม่นสิไปลงหาเงินกันเนาะแม่กับพ่อก็
คะนิ่งแหละเนาะ
แม่นคะนิ่งเพิ่นก็อายุหลายแล้ว
ลูกสาวเดียวเฮ้ยบ่ติเลยเนาะลูกสาวก็ผู้งามแซ่บไปผู้แฮ่งแหละอืมทางน้องก็ได้อยากไปบ่ไทยก็
แม่น
ก็อยากไปหาเงินมาเฮ็ดเรือนเฮ็ดชาน
อ๋อโโดยโดย
ทางน้องก็อยากไปอยู่ไทย
ใจเพิ่นก็อยากไปไทยเนาะ
โดย
หาเงินมาเฮ็ดเรือนทางห้องน้ำเรียกบัดนี้น้องก็
แม่น
กินข้าวกินน้ำแล้วบ่เจ้านะ
ยังบ่ทันได้กินเลย
อืมกินแบบกินเคยกินสวยบ่
โดย
อืมโดยโดยโดยก็คือมีแบบว่าหนุ่มๆเขามาหาเจ้านี่ เจ้าก็สิคุยว่าตอนนี้ก็
ก็คุยกันเบิ่งก่อน แล้วก็ส่ำเฮิงไปแล้วก็ค่อยจั่งเปลี่ยน
อืม จังเปลี่ยนแบบว่า แบบว่าศึกษาดูใจเรายังบ่รู้เนาะ
แม่นศึกษาดูใจกันไป
โดย
ว่าง่ายๆคือน้องเพิ่นเข้าใจแบบว่า
ก่อน
อ่า โอ้ลมกันก่อนบางเทื่อถ้าว่ามันเป็นชะนิงชะแนนกันก็จั่งเปลี่ยนมาเป็นคนรู้ใจเนาะบางเทื่อเราสิมาปุ๊บปั๊บโลดก็บ่ได้เนาะล่ะเนาะ
แม่น แม่นแม่น แม่นเราก็ต้อง
เราก็ต้องเบิ่งใจกันเบิ่งก่อนว่านิสัยใจคอกันแนวใดหั้นเนาะ
แม่นคุยกันไปเนี่ยเนาะ
แม่นเราก็ยังบ่รู้ว่าเพิ่นเป็นจั่งใดเนาะเพิ่นสิรับเราได้บ่เพิ่นสิรับเราสิรับเพิ่นได้บ่แบบซี้ก็ยังบ่รู้เนาะ
แม่นแม่น แม่น
โดย
บางเทื่อเพิ่นย้านเพิ่นบ่ย้านเพิ่นบ่รับเราได้บางเทื่อเราผัดย้านว่าเราก็เป็นลูกชาวไร่ชาวนาเนาะ
โดย
เรือนชานเราก็คือเพิ่นเห็นนั่นแหละเนาะก็บ่ได้หั้งบ่ได้มีว่าซั่นซะเนาะอืมก็น่าเห็นใจทางน้องเพิ่นอยู่เนาะ
แม่น
อันนั้นแหละสาวพวงบ่ได้เว้าหยังบ่เจ้าก็
โอ้
ฮะ
ฟังสมวยว่าก็อยากเหงาๆนอนไปพี่น้องเอ้ยมันซึ้งอะนะ
ซึ่งตามอารมณ์ก็ลมเลยเนาะ
แม่น
เมื่อคืนก็ได้ไปเที่ยวงานบุญอยู่บ่เมื่อคืนนี่
ได้ไป
ไปอ๋อ
อันนี้ในเงินตัวที่ว่าทางผู้ใหญ่อะทางเอื้อยบุญตาเพิ่นเอามอบให้น่ะบ่ไปนะ
โดย
อ๋อเพิ่นมามอบเท่าใดล่ะซะเมย
อันเด้ 500บาท
โอ
อ๋อ500
้
เราก็ให้แม่ให้แม่สองแสน
โดยเราก็ดีใจแฮงน้องเพิ่นเนาะ
เราเอาไว้แสนหนึ่ง
อา อา
อ๋อเพิ่นแบ่งกับแม่โดย
ร้อยหนึ่งก็สามแสนสามห้าพันเนาะ
โดย
ร้อยอัน500หั้นน่ะ
500
แม่น500ก็สามแสนสามห้าพันเพิ่นก็แบ่งให้แม่เพิ่นสองแสนเพิ่นเอา
อ่าแบ่งกับแม่
ปันกันกับพ่อผู้ละแสนนะ
นั
อ๋อ่ทั้งพ่อเลยโดยผู้ทั้งน้องเพิ่นก็เนาะแบ่งให้แม่ใช้พ่อใช้แหน่ก็หันน้องก็เอาไปเที่ยวงานบุญคืนนี้เนาะ
นแม่งอีกแล้ว
โดย
น้องได้หยังแหน่ไปเมื่อคืนนี้
ได้เสือนะ
อ๋อได้เสื้อได้เสื้อจักโตน่ะ
ได้เสือสองตัว
เสื้อสองตัวแขนยาวบ่คือแขนสั้น
บ่เสื้อแขนสั้นนะแขนยาวมันแพงโพดเงินเรามันบ่พอ
อ๋อ โอ้โดยโดยงบเราก็บ่พอ่เนาะ
แม น
โดย
เอาส่ำงบเรามี
คันว่าเสื้อแขนยาวบัดโตหนึ่งอันละ
แสนแปดแสนเก้า
7-80 แสนแม่น
แม่นหลักแสนขึ้นไป
มันก็แพงแน่ แม่นคันว่าโตราคาถูกๆเนี่ยผัดเราบ่เป็นตาใช้เนาะ
แม่น
อันราคา4-50แล้วก็บ่ติ
จะไปกับไผซะคืนนี้น้องล่ะ
ไปกับน้อง
กับน้อง
อ่า
อ๋อ
แม่บ่ได้ไปนำบ่
แม่บ่ได้ไป
ไปเนี่ยเจ้าขี่รถเจ้าไปว่าคือขี่รถอืม
สายทางนะ
อ๋อยืมรถหมู่โดย
เพิ่นก็ให้ไปอยู่เดะ
เป็นได้เสมอมันยังลืมนี่โอ้ย
ทางเรือนน้องเพิ่นก็เสียวขนาด
โดยทางเงินน้องเพิ่นเนาะมียังยัง
เสื้อแขนยอกเสื้อแขนยาวมันก็บ่มีตลาดตะลีก็เคยไปเที่ยวไปหยังอยู่บ่เคยไปอยู่บ่
เคยไปก็โดนโดนไปเทื่อหนึ่งนั่นแหละ
อืมถ้านอกจากเรามีเงินจ ไปเนาะ
โดย
เอามีก็คือว่าได้ยังโดนแน่โดย
บ่ได้ไป
อืมโดยๆๆๆก็บ่ติทางน้องเพิ่นเนาะ
แม่นแม่นแม่น
ทางเราก็เป็นกำลังใจให้ทางน้องเพิ่นสู้ๆเด้อน้องหล่ะเด้อ
เนาะ แล้วก็น้องสู้ๆเด้อเป็นกำลังใจให้
โดย
แม่นจั่งใดเราก็สิได้พากันขอตัวเมือเนาะ
อำลาพาจากเนาะแม่นได้ขอตัว
แม่น
เราก็ยังสิได้เข้ามาหาน้องเพิ่นเนาะมีโอกาสกัน
เดินทางไปต่อว่าซั่นซะ
แม่นสิมาหาน้องเพิ่นเรื่อยๆอ่าเรื่อยๆอยู่ดอกเนาะ
แม่นแม่น
โดยโดยโดย
อ่าทางเอื้อยก็สิขอตัวเมือก่อนน้องหล่ะเด้อ
โดย
สบายดี
อ่าสบาย
สบายดี
โดย
ดีเด้อ
โอ้ยก็โอเคเนาะพี่น้องทางสะพวงก็ได้อบรมกับอ่าน้องแพทย์เพิ่นเป็นเทียมห้อยแล้วเนาะอ่ะสะพวงก็บ่เคยอั่นเข้ามาหาน้องเพิ่นอยู่เพิ่นจักเทื่อเนาะมื้อนี้ก็สะพวงก็ได้มีโอกาส เข้ามาฮอดเฮือนฮอดซานเพิ่นพี่น้องเอ้ยนี่นี่ก็แม่นอ่าเฮือนอ่าน้องแพทย์น้องพี่น้องเอ้ยนี่ทางสะพวงก็บ่เคยเข้ามาเฮือนเพิ่นจักเทื่อเนาะเป็นครั้งทำอิฐพ่อพี่น้องเอ้ยนี่ นี่ก็คือเฮือนน้องแพทย์เพิ่นเด้อเนาะ อ่าก็ได้ยินเพิ่นว่าว่าเพิ่นขาดอ่าห้องน้ำเนาะพี่น้องน้องแพทย์เพิ่นว่าเพิ่นเฮือนเพิ่นน่ะบ่มีห้องน้ำพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอ่ะอีกอย่างอ่ะทางน้องแพทย์เพิ่นก็มีแต่นอนไห้นอนนาว่าซั่นซะเนาะโดนๆเทื่อหรือว่ามีงานเทศกาลบ่จังไดอ่าเขามานอนบ้านอ่ะก็เลยอ่าบ่มีห้องน้ำพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพื่อนน้องแพทย์เพิ่นเนาะอ่ะจังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวพวงเด้อเนาะโดยอ่ะ ถ้าสะพวงว่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำลายเด้อเนาะแม่พี่น้องโดยสำหรับคลิปนี้ก็สิขอกล่าวคำว่า สบายดีสบายดี。